สวัสดีครับเพื่อนๆ เวลาเพื่อนๆฝึกพูดญี่ปุ่น เพื่อนๆคิดว่าตัวเองสำเนียงโอเคไหมครับ เวลาเราพูดคนเดียวเราก็ไม่มีทางที่จะรู้ใช่ไหมครับว่าจริงๆแล้วสำเนียงเราเหมือนญี่ปุ่นไหม วันนี้ ผมมีแอปพลิเคชันมาแนะนำ ชื่อ Live Transcript ซึ่งแอปพลิเคชันนี้ ทำงานคล้ายๆกับ Google Assistant ที่ว่าเป็นตัวไมค์ครับ พอเราพูดแล้วก็เขาก็จะพิมพ์ตาม ทีนี้เรามาดูกัน ผมดาวน์โหลดมาแล้วผมกดเปิดเลย